ก่อนที่จะสวดพระปริธรรม ทำการอธิษฐานจิต โดยการเปล่งวาจาว่า สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง ขอให้กิจการงานประสบความสำเร็จ ขอให้กรรมการกระทำนั้นประสบความสำเร็จ ขอให้มีรายได้ผลกำไรเข้ามาประสบความสำเร็จ และขอให้สวัสดีปลอดภัยไปตลอดกาลเป็นนิจ พระอาจารย์ก็จะขอปรารภธรรม อนุโมทนา ให้คุณโจ้ที่นำ พี่ๆน้องๆที่เป็นเพื่อนร่วมงาน จัดทำโครงการศึกษาออนไลน์ ให้แก่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีการมีงานทำมีรายได้เข้ามา ที่จะเลี้ยงตัวต่อไปได้ ให้ได้สดับรับฟังสักเล็กน้อย ถือว่าเป็นการกล่าวสัมโมทนียกถาอย่างกระทันหันก็แล้วกันนะพระอาจารย์ก็ไม่ได้เตรียม เพราะว่ารีบทำงานให้กับโจ้อยู่เหมือนกัน ที่เซฟงานเข้าสู่ แฟลชได้ เป็นงานที่มาจากอินเดียรวมตั้งแต่ ปีต้นๆที่ไปมาเลยที่เอากล้องวิดีโอเนี่ยไปถ่ายทำมา แล้วก็บันทึกเป็นคลิปวิดีโอมาตัดต่ออัปโหลดเข้าสู่ YouTube Facebook ในภายหลัง ก็หลายคลิปหลายเรื่องหลายราวก็คิดดูว่าไปอินเดียมาแล้ว15 ครั้งแล้วกัน แล้วกว่าจะรวบรวมคลิปวิดีโอแล้วก็ทำออกมาเป็นไฟล์ MP3 เพื่อที่จะเอาเข้าไปสู่แฟลชได้ให้ได้ฟังโดยสะดวกนะโดยไม่ต้องมีภาพเนี่ย ก็เลยใช้เวลานานไปสักหน่อย ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาต่อคุณโจ้กฤษดา ทิติปัญญาซึ่งถือว่าเป็นศิษย์กรรมฐานที่อยากจะให้ชื่อว่าเป็นศิษย์เอกเลยทีเดียว ที่ติดตามเข้าคอร์สปฏิบัติวิปัสสนากับพระอาจารย์มาเป็นเวลายาวนานเริ่มก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 นะ ยังจำภาพของคุณโจ้ที่ไปเข้าคอร์สปฏิบัติในครั้งนั้นได้ดี วันหนึ่งขณะที่พระอาจารย์แสดงธรรมอยู่เนี่ย ก็เห็นคุณโจ้นั่งเงยหน้าแล้วก็น้ำตาไหลออกมา ถามในตอนหลังตอนที่ไปสอบอารมณ์ว่า เห็นน้ำตาไหลออกมา โจ้เป็นอย่างไรหรือ ก็บอกว่าฟังธรรมพระอาจารย์แล้วรู้สึกซาบซึ้งใจ ก็ถึงกับได้ปิติน้ำตาร่วงไหลออกมา แล้วก็เข้าคอร์สปฏิบัติมาตั้งแต่คราวนั้น 2547 ทุกปี จนกระทั่ง น่าจะเว้นไปก็ปี พุทธศักราช 2564 นี่แหละครับมั้ง
ครับ
63 ไปไหมเจ้า
ไปครับ
ไปอยู่นะ
ก็ที่มาปฏิบัติที่นี่ครับอาจารย์
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่คอร์สเดือนกรกฎาที่ยพูด
อ๋อที่ว่า อ๋อกรกฎาไม่ได้ไปครับ
ตอนนั้นรู้สึกจะไม่ได้ไปนะ 2543 256 6 63 64นี่ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าติดปัญหาเรื่องของโควิดนะรู้สึก2563นั้นก็ ยังไม่ได้มีปัญหาโควิดอะไรให้น่ากลัวมากนัก คนก็ยัง สวมแมสไปปฏิบัติธรรมจำนวน เกินไปจาก30คนได้อยู่ แต่ว่าพอปี นี้พุทธศักราช2564กลายเป็นว่ายุคพุทธก็รับได้เพียงแค่5คน ก็ยังมีความคาดหวังว่าโจ้จะไปปฏิบัติอยู่แต่พอดีว่าโจ้เองเขาก็ ติดต่อพระอาจารย์ว่าเขาไปใกล้ชิดสัมผัสกับผู้เสี่ยง ต้องกักตัว ก็เลยเสียดายมากเลยไม่ได้ไปปฏิบัติในคอร์สที่ผ่านมานั้น ซึ่งมีเพียงแค่2คนนะโจ้เห็นในภาพก็ปฏิบัติธรรมกันได้ดีมากพระอาจารย์ก็เต็มที่ไม่ว่าจะไปน้อยไปมากพระอาจารย์ก็เหมือนเดิม
ครับ
คือเมื่อได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เต็มที่เสมอ ที่ได้จะทำโครงการ ศึกษาทางออนไลน์ ให้เป็นโปรแกรมทางด้านการศึกษาแก่เด็กเยาวชนคนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่นี้ ที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าค่อนข้างที่จะหาการหางานกันทำได้ยาก ตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันในทางศึกษาออนไลน์กันแล้ว ถ้าทำโปรแกรมขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กเยาวชนคนรุ่นหลัง ได้ศึกษาทางออนไลน์แล้วก็รู้จักวิธีทำอาชีพการงานนั้น กระทั่งประสบความสำเร็จทำเป็นแล้วรู้วิธีทำได้แล้ว ก็จะกลายเป็นอาชีพที่จะไปช่วยเลี้ยงตัวของเด็กเยาวชนคนรุ่นหลังนี้ได้ นี้ถือว่าเป็นการที่เราเนี่ย ไม่ใช่ให้ปลา แต่ให้เบ็ด สอนวิธีในการที่จะจับปลาให้แก่คน อย่างชาวนาเป็นต้นเขามีคำพูดทางด้านของประเทศจีนว่า ถ้าคุณสอนวิธีจับปลา ให้แก่ชาวนา เขาก็จะมีปลากินไปตลอดชีพนะ แต่ถ้าหากว่าคุณให้ปลา ตัวเดียวไปให้แก่ชาวนาคนนั้น เขาก็จะมีปลากินได้เฉพาะวันละคืนหนึ่งเท่านั้น ก็ลักษณะคล้ายกันกับอะไรที่เขามีคำคล้องจองมาว่า นักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ด คือนักการเมืองเราสังเกตไหม เขาจะไปแจกเงินนะ เอาเงินนี้ไปหว่านล่อเพื่อที่จะได้เสียงจากคนที่จะมาเลือกตั้งเขา ก็คือเอาเงินเนี่ยไปให้ ทีละ500ทีละ1,000 2,000ที่เราทราบไปดีว่าเป็นการซื้อเสียงนั่นแหละ อันนั้นคือนักการเมือง นักการเมืองให้ปลาแต่พระราชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงร.9ของเรานั้นทรงให้เบ็ด คือไม่ได้ให้ปลา ไม่ได้ให้เงินแต่ว่าให้เบ็ดหมายถึงว่าในหลวงของเราก็มี พระราชโองการในพระดำริในการที่จะสร้างอาชีพ สร้างการงานให้แก่ชาวบ้าน ที่อยู่ในที่นั้นให้ได้เขามีอาชีพให้เขาได้มีการมีงานทำดีกว่าที่เอาปลาไปให้ก็หมายถึงว่าเอาเงินไปให้ เอาปลาไปให้เอาเงินไปให้เขาก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็หมดแล้วนะ เหมือนกับตอนนี้ที่รัฐบาลเองก็ไปเที่ยวแจกเงิน ความจริงแล้วควรที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาในการที่จะ มีอาชีพการงานทำจะได้มีเงินมาเลี้ยงตัวของเขาได้ตลอดไปนะ ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงชั่วกาลเวลาใดเวลาหนึ่ง นี่จึงถือว่าเป็นความดำริหรือเป็นโครงการที่ดี เมื่อคุณโจ้ได้บอกมาถึงพระอาจารย์ให้ทราบแล้ว แล้วก็บอกถึงที่ทางที่อยู่ใน ทางเขาดอยเสม็ดประมาณ10 ไร่ ที่มีความประสงค์จะทำเป็นเรือนปฏิบัติขึ้นมา สัก6 หลัง7 หลัง แล้วก็มีเวลายามว่างเมื่อไหร่ก็จะนิมนต์พระอาจารย์เนี่ยไปจากคอร์สปฏิบัติ ไม่กี่คน 7-8 คนก็ได้เนี่ย พระอาจารย์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ที่จะช่วยโจ้ในการที่จะสวดพระปริธรรม ทำสติปัฏฐานภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิต ให้คุณโจ้กฤษดาจิติปัญญานี่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะทางด้านการที่ จะได้มีเม็ดเงินเข้ามาจากการที่จะไปทำโครงการศึกษาออนไลน์ให้แก่เด็กเยาวชนเนี่ย และ ที่จะไปทำเรือนปฏิบัติอยู่ที่ดอยเสม็ดนั้นในพื้นที่ประมาณ10 ไร่ พระอาจารย์ก็เรียกว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็เต็มที่กับโจ้ด้วยนะ คือไม่ได้หมายถึงว่าสักแต่ว่าอธิษฐานจิตไปอย่างนั้นไม่ใช่ มีความตั้งใจเป็นอย่างดีเลยในการที่จะอธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศล เพื่อที่จะให้คุณโจ้เนี่ยประสบความสำเร็จตามที่ตนมุ่งมั่นปรารถนา แต่ว่าที่พระอาจารย์อธิษฐานจิตตอนที่สิทธิกจังสีกรรมศิลโภชนิจัง นั้น ก็มีคุณปรินเข้าไปด้วย ทีนี้คุณปรินเนี่ยเขาบอกว่าผมจะถ่ายภาพด้านหลังบ้านของผมให้พระอาจารย์ได้เห็นครับ แล้วเขาก็ไม่ถ่ายภาพมาให้ดูนะ พระอาจารย์ก็ยังทำหน้าที่ในการอธิษฐานจิตสิทธิกยังที่กรรมศิลโภชนิจังให้เขาประสบความสำเร็จอยู่ที่จะซื้อที่บริเวณนั้นประมาณ10 ไร่นะ ในราคา8 ล้านให้ได้นะ คือเจ้าของที่เนี่ยเขาให้มาในราคา13 ล้าน ด้วยความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณปรินน่าจะไม่เอาจริงแล้วสละมั้ง แต่ก็ทำหน้าที่ให้อยู่คืออธิษฐานจิตให้อยู่สวดพระปริตแล้วก็อธิษฐานจิตให้อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยจะเต็มที่เหมือนกับโจ้นะ กลายเป็นว่าเมื่อเช้าเนี่ย ที่ปรินส่งข้อความมา โอ้โหพระอาจารย์เจ้าที่ เจ้าของพื้นที่เขายอมขายแล้วในราคา9 ล้าน10 ไร่นะ10 ไร่ ผม ไม่เชื่อเลยว่าเขาจะขายได้นะ นี่คงจะเป็นเพราะบุญที่พระอาจารย์ อุทิศช่วยไปให้ผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ พอได้ฟังอย่างนี้เราก็ มีกำลังใจขึ้นมาก็เลยพูดกับโจ้ตอนที่เดินเข้ามาตอนนี้ว่า เราดูหมิ่นกันไม่ได้นะ แม้แต่เป็นเรื่องของความเชื่อ ซึ่งมันไม่มีผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์ได้นะ คือการทำบุญทำกุศลเจริญสติปัฏฐานภาวนา มาสู่พระปริธรรมและอธิษฐานจิตนะ มันไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะไปพิสูจน์ได้นะ แต่ดูหมิ่นไม่ได้นะโจ้ใช่ไหม เราดูหมิ่นสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้นะ บุญกุศลนี่มองไม่เห็นอยู่แล้ว เรื่องหน้าจิตที่เป็นนามธรรมนี่แหละ ที่พระอาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงเนี่ยกลายเป็นว่า กับคุณปรินก็ ประมาณว่ามีชื่อร่วมเข้าไปเท่านั้นนะ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่เท่าไหร่เท่ากับโจ้นะก็ยังประสบความสำเร็จในการซื้อที่ซื้อทางในราคาเดิมที่เขาจะขายให้13 ล้านมาเป็น9 ล้านได้นะ ที่นครสวรรค์มันเป็นพื้นที่ทองคำอยู่แล้ว ราคาแพงอยู่แล้วนะเขาก็มีบ้านจัดสรรล้อมอยู่นะ เจ้าที่เขาก็ไม่อยากขาย แล้วเขาจะขาย ในราคาตั้ง13 ล้านนะ พอดีว่าคุณปรินพูดมาว่าจะทำเหมือนกับโจ้นี่แหละ คือจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติขึ้นมา จะได้นิมนต์พระอาจารย์เนี่ยไปสอนกรรมฐานแล้วเขาจะรับเป็นเจ้าภาพในการที่จะช่วยดูแลโยคีที่มาปฏิบัติด้วยเนี่ย หรือนิมนต์พระอาจารย์ไปพักเป็นบางครั้งบางคราเนี่ย เขาพูดมาอย่างนี้เราก็มีความยินดีที่จะช่วยเพราะว่าถือว่าเป็นการทำในทางที่เป็นกุศลส่งเสริม พระพุทธศาสนาให้ได้ชาวพุทธได้มาเพื่อปฏิบัติธรรมกัน ให้ได้เจริญบุญเจริญกุศลกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สมควรที่เราจะ ทำบุญทำกุศลในทางสติปัฏฐานภาวนา ในสติปัฏฐานสี่การพัฒนาจิตธรรม มาสู่พระปริอธิษฐานจิตช่วยเขานะ เช่นเดียวกับที่ช่วยโจ้นี่แหละนะ แล้วพอเห็นโจ้บอกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ย พระอาจารย์ก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าโจ้นี่เอาจริง ทำจริงๆเพราะเห็นกันมานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 แล้วโจ้เนี่ยขอบอกเลยนะว่า วันที่พาโต้รุ่งปฏิบัติธรรมกันทั้งคืนเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยที่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ เดิน7 ชั่วโมงเลยนะ <laughs> เดินจงกรมอย่างเดียว7 ชั่วโมงไม่ยอมนั่งเลยนะ ลืมตาขึ้นมาดูทีแรกก็เห็นเดินจงกรมอยู่นะเป็น7 ชั่วโมงเลยต่อมาก็ ค่อยมาเดินจงกรมแล้วก็สลับกับการนั่งไปนะ เห็นมาโดยตลอดถึงเจตนาดีความมุ่งมั่นความตั้งใจดีของโจ้เนี่ย เขาก็ยังเขียนบอกมาว่าดีนะครับที่ทิพริน เขาได้ทำอย่างนี้ถ้าคนในสังคมเรารู้จักช่วยกันประเทศชาติก็จะเจริญ ถ้าคนเราไม่เห็นแก่ตัวสักอย่างนะ พอเราทำหน้าที่การงานมีเม็ดเงินขึ้นมาพอสมควรแล้ว เรียกว่า เหลือจากที่เราใช้แล้วเนี่ยก็มองไปที่สังคมว่าเราจะช่วยเหลือสังคมอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะที่เป็นอนาคตของเยาวชนคนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่นี่แหละเป็นเรื่องที่เราจะต้องมองเป็นอย่างยิ่งนะ คนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่นี่พระอาจารย์ ขอมองว่าไม่ค่อยจะเอาอ่าวนะ <laughs> คือไม่ค่อยจะสู้งานเท่าไหร่นะฮะ อยากจะทำงานน้อยแต่ได้เงินเดือนมากอย่างเนี้ยเรียกร้องเอาเดือนละ 50,000 อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าการงานคุณกลายเป็นว่าจับฉ่ายไม่ทำจริงจังนะฮะ คนรุ่นใหม่นี่เราก็ต้องเข้าใจเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องหาทางที่จะ มีอาชีพให้แก่เขาเนี่ย แล้วโจ้ก็ทำถูกแล้วตรงที่ว่า เราให้อาชีพแก่เขา ดีกว่าที่เราจะไปให้ปลาแก่เขาไปให้เงินแก่เขา ซึ่งมันก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะ ถ้าเราสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมาเหมือนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ย ทรงสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมาเนี่ย พระองค์ก็ตรัสอยู่ว่า ไปช่วยเขาเขาจะได้ช่วยตนเอง เหมือนคติของศาสนาทางด้านเทวนิยมคือศาสนาคริสต์เลยนะ คุณต้องช่วยตนเองก่อน แล้วพระเจ้าก็จะช่วยคุณ <laughs> คือถ้าคุณไม่ช่วยตนเองเนี่ยนั่งงอมืองอเท้ารออยู่เนี่ยพระเจ้าก็ไม่มาช่วยคุณนะ แต่ถ้าคุณช่วยตนเอง ขยันขันแข็งหน้าที่การงานสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเนี่ย พระเจ้าก็จะมาช่วยคุณเองนะฮะเรื่องนี้ก็มีตัวอย่างที่พระอาจารย์อ่านเจอมาตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กนักเรียนมัธยม นักเรียนประถมปีที่5ปีที่6นี่แหละ ไปอ่านเจอเรื่องนี้อยู่ใน ห้องสมุด มีอาแปะคนหนึ่ง แกก็เป็นคนฐานะไม่ดียากจนข้นแค้น ทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองร่ำรวยเหมือนกับเขา พอบั้นปลายชีวิตมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรอัตคัดขัดสนเงินทองก็ไม่ค่อยมี ก็เลยเข้ามาอาศัยพระที่อยู่ในวัด โดยการที่รับใช้พระอุปถาก ปัดกวาดเช็ดถู ศาลาการประเรียน โบสถ์วิหารแล้วก็อาศัยข้าวก้นบาตรของพระเนี่ยกินอย่างชีพ อาแปะทำอย่างนี้อยู่ในวัดแห่งนั้นโดยการที่รับใช้พระ กินข้าวก้นบาตรของพระอย่างชีพต่อไปจนกระทั่ง ถึงแก่การเสียชีวิต อาแปะก็ถือว่าเป็นคนที่ได้ทำกุศลในบั้นปลายชีวิตจึงได้ไปเกิดใน สวงสวรรค์ที่แห่งหนึ่ง ในสวงสวรรค์แห่งนั้นก็มีเทพเจ้าผู้เป็น ปกครองสวงสวรรค์แห่งนั้นก็น่าจะเป็นพระอินทร์นะหรือไม่ก็เทพเจ้าที่เป็นใหญ่องค์หนึ่ง อาแปะไปเกิดอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นนั้นเห็นเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ตรงนั้นแล้ว ก็เข้าไปหา บ่นว่าตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยลำบากยากแค้นเหลือเกินทำอะไรก็ไม่ร่ำไม่รวยกับเขา ต้องไปอาศัยข้าวก้นบาตรของพระกินยังชีพอยู่ต่อไป ถ้าไปเกิดใหม่เนี่ยในภายหลังเทพเจ้าจะทำให้ อาแปะเนี่ยร่ำรวยได้ไหม ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวยกับเขาบ้างเนี่ยเทพเจ้าช่วยได้ไหม เทพเจ้าก็บอกช่วยได้อาแปะ ช่วยได้ช่วยได้ เดี๋ยวถ้าอาแปะหมดบุญจากสวรรค์นี้ไปเกิดเป็นมนุษย์ในโลกมนุษย์นะเดี๋ยวจะช่วยให้อาแปะนี่ร่ำรวยขึ้นมาได้นะ ไม่ได้ขัดสนเหมือนที่ผ่านมา ทีนี้พออาแปะสิ้นบุญ ที่เป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ฉะนั้น แล้วก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดในตระกูลฐานะที่ปานกลางพอมีอาจจะกินเลยละไม่ใช่ตระกูลที่ยากจนอะไร เฮียอาแปะก็เลือกได้ว่าเทพเจ้านี่จะมาช่วยตนเอง เทพเทวาผู้เป็นใหญ่นั้นจะมาช่วยตนเองในการที่จะทำให้ตนร่ำทำให้ตนรวยมีเงินมีทองขึ้นมามากมายเหมือนเขาเนี่ย อาแปะก็นั่งรอให้เทพเจ้ามาช่วย คือไม่ยอมทำหน้าที่การงานอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ ทีนี้ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ประจำครัวเรือนที่เกิดมาในตระกูลที่ดีพอสมควรมันก็ไล่หลอจนกระทั่งหมดสิ้น เอาไปมาอาแปะก็เลยต้องบากหน้าเข้าไปอาศัยพระกินข้าวก้นบาตร ของพระยังชีพอยู่ต่อไป จนกระทั่งว่าอาแปะเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ไปเกิดใหม่ในสวงสวรรค์นั้นแล้วก็ไปเจอเทพเจ้านั้นอีก อาแปะพอไปเกิดปุ๊บ ก็เข้าไปต่อว่าต่อขานเทพเจ้าองค์นั้นเลย ทำไมไม่ไปช่วยอาแปะที่ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วให้ร่ำไม่รวยขึ้นมาอยู่เฉยได้ยังไง เทพเจ้าก็พูดมาว่า จะไปช่วยอาแปะในการทำนาให้มีข้าวมีรวงออกมามากมาย ก็ไม่เห็นอาแปะไปทำนา จะไปช่วยในเหมืองที่ขุดหาเพชรหาพลอย ก็ไม่เจออาแปะไปทำงานขุดหาเพชรหาพลอยในเหมืองนั้น แล้วจะให้ไปช่วยได้อย่างไรเนี่ย ก็อาแปะไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าอาแปะไปทำนานี่สิถึงจะไปช่วยบันดาลให้นานี่มัน ให้ข้าวที่ปลูกอยู่ในนาน่ะมัน ออกดอกออกผลขึ้นมาเต็มรวงได้ข้าวมากมาย ถ้าอาแปะไปทำงานอยู่ในเมืองนั้นก็จะไปช่วยทำให้อาแปะเนี่ย ขุดค้นหาเพชรหาพลอยได้ แต่อาแปะไม่ยอมทำอะไรเลยไม่ยอมทำอาชีพอะไรแล้วจะไปช่วยได้ยังไง อันเนี้ย <laughs> สำคัญเลยนะโจ้นะ เราต้องทำก่อน เราต้องมีความเพียรก่อนนะ แล้วพระอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างได้ค่อนข้างชัดใช่ไหมโจ้ พระอาจารย์ทำงานที่เห็นเนี่ย3 วันเต็มๆของการรื้อ กระเบื้องหลังคาที่ถูกปลวกกินจนหมดเนี่ยที่มากองอยู่ข้างล่างที่เห็นเนี่ยนะ3 วันเต็มๆทำอยู่รูปเดียวเนี่ย ทีนี้เทวดาที่เขาเห็นอยู่เขาทนไม่ไหวนะทำไมพระ ระดับพระอาจารย์เรียกว่าเป็นซามูไรไปหั่นผักไปให้หั่นผักได้อย่างไร เป็นซามูไรแต่ให้ท่านไปหั่นผักได้อย่างไร ไม่เอาพระอาจารย์พระอาจารย์เป็นซามูไรอย่าไปหั่นผัก <laughs> นี่คุณวรพันธ์ที่พระอาจารย์นี่ชื่อว่าเขาเป็นเทวดานั่นแหละเขาก็ติดตามเราอยู่เห็นความเคลื่อนไหวของเราเขาก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยมารับเป็นเจ้าภาพทำให้หมดเลย พระอาจารย์ประสงค์จะทำสิ่งใด ผมจะเป็น อุปถากให้นะเขาพูดใช้คำนี้เขาจะอุปถากให้ก็หมายถึงว่าเขาจะเป็นเจ้าภาพให้แม้กระทั่งมุ้งลวดที่อยากจะทำอยู่บนระเบียงข้างนอกที่พระอาจารย์อยากจะเดินจงกรมให้ได้สะดวกเนี่ย ปรารถนามานานแล้ว คราวนี้ก็สำเร็จแล้ว ช่างก็มาวัดที่จะทำมุ้งลวดให้เป็นอย่างดี เดินจงกรมชั้นบนนี้ก็เรียกว่าเป็นวิมานในการปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์เลยละนะเพราะอากาศมันจะปลอดโปร่งดีมากแล้วก็เงียบเสียงดีมากด้วย อันนี้คือความสำคัญ เราจะต้องภาคเพียรก่อน เราจะต้องช่วยตัวเองก่อนเราต้องแสดงความเพียรของเราให้ปรากฏเห็นก่อนนะ พระอาจารย์เองเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะช่วยเหลือคนจนนะ เจ้า พระอาจารย์ก็อยากจะช่วยเหลือคน แต่พระอาจารย์ก็อยากจะช่วยเหลือคนขยันนะ พระอาจารย์ไม่อยากช่วยเหลือคนขี้เกียจนะ คนขยันแต่ว่ากลายเป็นว่า ไม่ประสบความสำเร็จทุกข์ยากอยู่ เป็นคนขยันเป็นคนสุจริตนี่แหละแต่ว่าทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้พระอาจารย์อยากช่วยนะแต่ถ้า เป็นคนเกียจคร้านขี้เกียจอย่างเนี้ยอันนี้ไม่อยากช่วยเลย <laughs> คนประเภทนี้ก็น่าจะปล่อยไปเถอะ ปล่อยให้ตายไปเสี่ยงดีกว่านะ ก็ขออนุโมทนาคุณโจ้ที่พร้อมกับน้องๆทีมงานที่มาทำบุญในวันนี้โดยการมาถวายข้าวปลาอาหารน้ำดื่มน้ำปานะเนี่ย มากมายเลยนะ พระอาจารย์ก็ฉันไม่หมดอยู่แล้วล่ะ ก็จะได้ร่วมรับประทานกันต่อนะดังที่บอกว่าไปกินไปตาย <laughs> ทางด้านภาษาเหนือนอกจากที่จะไปทานแล้วพอเหลือจากพระฉันตนก็จะได้ร่วมรับประทานกัน ต่อไปพระอาจารย์ก็จะสวดพระปริธรรมให้เป็นมงคลแล้วก็อธิษฐานจิตให้โจ้ด้วยนะ ได้รับฟังพระปริธรรมกันให้ดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัจวมุสนพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอปัสสิโกอุปนยิโก ปัจจตังวิทิตาภุญญติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสายุคานิตาปริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณโยนุตรังปุญญเกตังโลกัสสะติวิชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังวิญญาณปัจจยนามรูปังนามรูปปัจจยสรายตนะสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตนะตนะปัจจย Upādānaṃ upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassā kevalassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassā kevalassa nirodho hoti. Asevanā ca bālānaṃ paṇītañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamo, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni aṭṭha te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā Yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiyaṃ sakkaccaṃ etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīmappāni kassapati uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Namo bhagavato namo sataṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, pahāya viharemu ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi sacchikiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya sacchikiriyamanuttaraṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca atrajaṃ, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccenaṃ me samo natthi, esā me saccapāramīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te taṃ apesayi pāṇinā mokkhaṃ uttariṃ, etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. จับนะ จับหน่อย Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci